ครับ สวัสดีครับ วันนี้มี เรื่องมาเล่านะครับ มี เพื่อนๆหลังไมค์มานะครับ ว่า มีอาการปวดเข่านะครับ จากการ เล่นบาสนะครับแล้ว
What we do here is go back, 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 back.
ก็ ทำยังไง ให้มันหาย หรือทำไงให้ไม่เจ็บไม่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งหลักการง่ายๆคือคุณต้อง warm up นะครับ ก่อนที่คุณจะเล่นกีฬานะครับ แล้วก็เวลาเราเล่นเนี่ย มัน warm up เพื่อให้กล้ามเนื้อมันยืดนะครับ มันพร้อมที่จะใช้งานหนักนะครับ พอคุณ warm up แล้วคุณไปเล่นนะครับ ระหว่างที่เล่นอยู่เนี่ยหลังจากเลิกเล่นเนี่ยคุณก็ต้อง cool down นะครับ cool down คือการยืดเหยียดนะครับ ไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ทั้งการ pre-game warm up นะครับ แล้วก็ การ cool down นะครับว่าทำยังไงนะครับ แต่คนที่เกิดปัญหาบาดเจ็บขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะแก้ไขยังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า เราไม่ควรจะ มาเจ็บแล้วค่อยมาแก้นะครับ เราต้องป้องกันมันก่อนที่มันจะเกิดนะครับ โดยการใช้อุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บนะครับ ซึ่งก็อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมก็ใช้ เรียกว่าปลอกเข่านั่นแหละครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ปลอกเข่าแบบนี้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ยอดนิยมแล้วกันนะ ไม่เรียกว่าอันดับหนึ่งหรอก เพราะว่ามันมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับ แต่แม่งแพงเวอร์ๆเลยนะครับ ที่พวกนักกีฬาระดับ NBA เขาใช้กันนะครับ มันจะยิ่งดีกว่านี้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ McDavid นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น มันจะมีเลขกำกับของมันนะครับ จะยกตัวอย่างเช่น รุ่นนี้เป็นรุ่น McDavid 422 นะครับ แล้วก็มี 425 428 429 อะไรพวกนี้จะเป็นตัวเลขกำกับนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นProtection Level 2 นะครับ ก็เอาไว้ใส่เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะ ไม่ใช่เจ็บแล้วมาใส่นะครับ อย่าไปแคร์ว่าแบบเราใส่แล้วแบบดูแบบว่า เฮ้ยโอ้เพื่อนแซวบอกโอ้ยแม่งไอหุ่นยนต์ไอ้นู่นนี่นั่นนะครับ ช่างมันนะครับ เข่าเราแม่งมีราคานะ แม่งมีค่ามากกว่าคำพูดของคนบางคนนะครับ คุณอย่าไปได้แคร์คำพูดคนอื่นเขานะครับ อ่ะเรามาว่าถึงปลอกเข่าแล้วกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยถนัดขวาใช่ไหมเวลาจะเลเนี่ยจะใช้ขาซ้าย กระโดดค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้พลังค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะ ใช้แค่อันเดียวนั่นแหละ ใช้ข้างเดียวก็คือใช้ข้างซ้ายนะครับ ซึ่งวิธีใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ มันก็จะ แน่นๆ ก็มีตัวเลื่อนแบบนี้นะครับ แต่ว่า เวลาผมใช้เนี่ยผมจะไม่ใช้แบบนี้ คือ เอาแบบในสไตล์ของผมเลยนะ คือแบบเนี้ย เวลาเราใส่ไปอ่ะ มันก็จะมีการอับชื้นเหงื่อนะครับ ต้องซักบ่อย ซึ่งบางทีมันไม่ทัน เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเราซ้อม 5 วันเงี้ย เราอาจจะไปซักเอาตอนวันที่วันศุกร์ก็ได้เสาร์อาทิตย์เราจะได้ตากเงี้ย ซึ่งมันไม่ทันนะครับ แล้วมันก็ถอดยากเพราะว่ามันติดหนังนะครับ สิ่งที่ผมทำคือ ผมจะใช้เจ้านี่ก่อนนะครับ นี่อันนี้คือเขาเรียกว่า leg sleeve นะครับก็คือปลอกขาหรือว่าถุงน่องที่เห็นกันนี่แหละทั่วไปนี่แหละที่ว่าเราใส่กันขาดำอ่ะเท่ๆสองข้างนะครับ ใครจะใช้สองข้างก็ได้นะครับและที่ผมใช้ก็เป็น รุ่น LP นะครับ หรือจะ McDavid หรือจะอะไรก็ได้นะครับที่คุณหาซื้อได้นะครับแบบนี้ ใส่ทำไมนะครับใส่เพื่อ เพิ่มความกระชับของกล้ามเนื้อนะครับลดการใช้กล้ามเนื้อได้แล้วนะครับประโยชน์ของมันคือ กระชับกล้ามเนื้อนะครับทำให้เราใช้งานได้น้อยลงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่ปลอกเข่าไปอีกชั้นหนึ่ง มันจะยิ่ง เห็นไหมครับพอใส่เข้าไปแบบนี้ มันค่อนข้างจะใส่ง่ายเพราะว่ามันไม่ติดกับผิวหนังนะครับมันติดกับผ้ารองของ leg sleeve นะครับ แล้วก็เราก็ พร้อมแล้วที่เราจะเล่นนะครับ ตัวแบบนี้นะครับด้วยการใช้ปลอกเข่าแบบนี้นะครับ save หัวเข่าของเรานะครับแล้วเราก็ ใส่รองเท้าพร้อมไป warm up นะครับก่อนที่เราจะแข่งหรือเราจะซ้อมนะครับ ได้เลยนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า ตั้งแต่ที่ผม ใช้ปลอกเข่า แบบนี้นะครับ มันทำให้ผม ช่วย save เข่าผมไปได้เยอะนะครับทำให้ผมยังสามารถ เล่นบาสในระดับ ใหญ่แบบนี้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นจริงๆแล้วอะคนรุ่นๆผมอะเพื่อนๆผมมาป่านนี้ ก็เลิกเล่นกันไปหลายคนแล้ว เพราะว่า มีปัญหาที่หัวเข่านะครับ แต่ทีเนี้ยคือ ก็ใช้เจ้านี่แหละ save เพราะฉะนั้นแต่ข้อเสียของมันก็คือไอ้ปลอก leg sleeve พวกนี้เราจะใส่แบบตัวที่เป็นโฟมตรงหัวเข่าไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันจะติดตัว knee support ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ leg sleeve ที่เป็นแบบบาง หรือที่ไม่มีโฟมตรงหัวเข่านะครับซึ่ง ไอ้ข้างเนี้ยเราจะใส่แบบที่มีโฟมก็ได้ให้มันดูเท่ๆอีกอันหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าหรือใครอยากจะ save สองข้างเลยก็ได้นะครับก็ใส่ไปเลยแต่ว่าก็ลงทุนนิดนึงเพราะว่า ตัวนี้ก็ไม่ได้ถูกนะครับก็ราคาระดับ 3,000 2,000 3,000 นะครับไปจนถึงตัวท็อปนี่ 4-5,000 นะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่ NBA ใช้เนี่ยหลักหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันคุ้มเพราะว่า ตัวนึงเนี่ยใช้ไปเลยยาวๆนะครับ2 ปี 3 ปีมันไม่พังมันอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่มันก็ใช้ได้นะครับมันไม่ได้มีผลกับการเล่นนะครับไอ้พวกนี้พวกกาวที่มันหลุดจากยี่ห้อเนี่ยช่างมันเถอะ จะตัดทิ้งก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้มีผลไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะอย่างที่บอกครับ เข่าคุณมีราคาเท่าไหร่นะครับลองเอาไปคำนวณดูนะครับถ้าเข่าคุณเล่นไปแล้วเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับเอ็นไขว้ hamstring อะไรเงี้ยขาดนะครับหรือลูกสะบ้าหลุด มีไหมลูกสะบ้าหลุดไม่รู้นะ แต่หลักๆปัญหาใหญ่คือเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะครับทั้งบนและล่างแบบเนี้ย มันคือปัญหาที่คุณจะต้องผ่าตัดนะครับการผ่าตัดเดี๋ยวนี้ก็ดีกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนนี่เป็นตะขาบเลยนะผ่ากันแบบยาวๆเดี๋ยวนี้ก็แทงเข้าไปส่องกล้องแล้วก็ซ่อมกันเข้าไปนะครับให้หมอทำนะครับแต่มันไม่คุ้มนะครับคุณเจ็บตัวเจ็บเข่าเสียเวลาทำมาหากินนะครับต้องไปนอนโรงพยาบาลหลายๆวันนะครับมันไม่ค่อนข้างไม่คุ้มเลยนะครับแล้วก็กลับมาเล่นก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำไปหาปลอกเข่าแบบเนี้ย มาใส่นะครับ ไม่ได้ขายของนะครับ ผมให้ผมหาก็หาได้นะครับแต่ผมไม่ได้มาขายผมมาเล่าให้ฟังว่า แบบเนี้ยควร จะทำอะไรกับ หัวเข่าเราเพื่อรักษาอายุการใช้งานของมันเอาไว้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ไปหา knee sleeve แบบเนี้ย knee support แบบเนี้ยมาใช้กันนะครับ แล้วพบกัน คลิปหน้าสวัสดีครับ